มาดูครับสวัสดีครับ จะเอาตุ๊กตามาอวด จะเอาตุ๊กตามาอวด ซีเคร็ตไหม หนึ่งสอง เนี่ย ไหนดู ไหนเพชรจ้าอุ้ย น่ารัก ไป ไปหน่อย ไปหาพี่ครับแพร ไปพี่ปอมแปมนะครับ พี่ลาเก็บของเสร็จไปเนาะ
จ้าไป
จ้า
ไปละไปเราไปเอารถไปเอาเสื้อผ้ามา
สวัสดีครับ
ไปแล้วนะ
ตัวมัมมี่ยาย
แพง
เดี๋ยวแม่โอนให้น้องเดี๋ยวให้น้องโอนต่อเด้อ
ครับ
ทั้งสองคนเลย
หนูแม่ไม่เอาถ้าค่าแต่งหน้าหนูไม่เอา ถ้าค่าแต่งถ้าเกิด
FC ให้
อ๋อครับถ้าค่าแต่งหน้าหนูไม่เอานะ
พ่อที่ละพงบอกให้คนละ110ไปเฮ็ด
ถือตุ๊กตาไปอวดพี่
นี่รีเหรอ
ถือตุ๊กตาไปแล้วก็เอาซ่อนไว้ข้างหลังแม่ซ่อนไว้ข้างหลังแล้วก็บอกว่ามีอะไรให้ดู
เอาไปอ้าง
ไม่ได้อ้างแค่พี่ดิ
ให้สองอันเลยเอาไหม
บางเนี่ยแกะจนทั้งเบิด
แพงไม่ได้อ้างแค่พี่ดิ
ให้จ้าตาโตเล็กเจ้าของเดียวโตใหญ่
เอา
เห็นว่าจ้าโตเล็กไอ้จ้าโตเล็กเห็นว่าเจ้าของโตใหญ่
พี่จอนมาพี่จอนขอตัวหนึ่งมาได้ไหมเนี่ย
ถือไปอ้างพี่
เออเขาจะเอาตัวเล็กกับตัวใหญ่หน้าเห็นไหม
ให้พี่จอนแก
ของพี่ตังเรา ของพี่ล่ะ
ของพี่ตังล่ะ
พี่ตังเป็นผู้ชายพี่ตังเป็น
ไม่รู้แล้ว
อย่างนั้นแม่
จ้าก็เป็นกระเทยจ้าได้
จ้าสีที่คาดผมพี่เห็นวันนั้นน่ะ แต่งหน้าไปดูข้างไป
โอ้มาเก็บขยะแม่นี่
ขอบคุณนะขนมจากน้องจ้า ไปอย่างนี้
บ๊ายบาย
ถือตุ๊กตาไปอ้างเราเว้ย อันนี้น้องก็จะไปเราว่าง3 วันอุ้ยแพง3 วันไปไหนนี่สรุปหนูได้ไปงานไหม
ให้น้องนะ
หนูจะไปไหน ไปนอนไหน
พี่ตังอ่ะแม่สวนไอ้ตังไปน้ำเน่
ไปไหน
ไปจะไหนเขาไปมินิ
พี่ไปมินิเหรอ โอ้โหมีมูเลยอ่ะ
ตัวมัมตัวมี่เดี๋ยว
ไม่มีเพื่อนเลย
3 วัน
กินลูก นี่น้ำนี่น้ำ
ถ้าหนูคือไม่ได้ไป
หนูไม่ได้ไป เพราะว่าหนูอายุยังไม่ถึง
อ๋อ อ๋อใช่ใช่หนูอยู่
โอกาสหน้าชวนด้วยนะคะ
จ้าจะไปเที่ยวไหน จะไปเที่ยวไหนจ้า
กินเฝ้ากินไปเร็ว
พูลวิลล่าเขามีพูลวิลล่า
อุ้ยอิจฉาว่า
เออ
ได้มีเนยด้วยนะวันนี้
เราอุตส่าห์
น่ารักอ่ะ
เราอุตส่าห์ว่าจะตั้งใจจะไปแล้วอ่ะเสียใจมาก
ตั้งใจว่าสิมาหาผู้จอยอยู่วัดบางปิ้งนะ
โอ้ยโมงโอ้ยโมง
เสียใจดิ
กลับไปคบไปลบไม้ผมเหรอ
ลาได้ไหม
เราเป็นตัวมัมมี่เราลาไม่ได้
ตัวมัมเนี่ย
พี่ตังยังตังไปด้วย
เราตัวมัมตัวมี่เลย
เราก็จะไม่ได้เห็นหน้ากัน3 วัน
มีแต่พี่หลิวลา1 วันไปด้วยกัน
คนอื่นลาไม่ได้ว่าอะไรแต่ถ้าท่านลาเอามีประเด็นลง
โทรศัพท์จิ๋วเนี่ย
<laughs> จิ๋ว
โทรศัพท์ผู้ใหญ่
โทรศัพท์จิ๋วแพง
ซื้อรุ่นไหนอะอย่าง
ฉะนั้นนี่คือ
20
รอบหน้า
iPhone 20
จักบาท
20 บาท
โอ้
ไปลูกไป
ซื้ออยู่ร้านไหนบอก
<laughs> เขาบอกเป็น
ไปมาลองคอคนนี้
ลองคอ
ลองคอ
เจอกัน31ครับแม่
ฮะ
3 วันเลย
3 วัน 3 วันแต่ว่า
ท่านนี้ผู้หญิงไปหรอเรามินินะ
ฮะ
มินิพวกเราไม่ได้ไปเยอะหรอ
มาไอแพงอายุยังไม่อันนี้ไงมันเป็นผับไอแพงอายุไม่ถึง18มันเข้าไม่ได้ ถ้าเข้าไปปุ๊บก็
มันจะ
ใช่ ดีที่สุดแล้วคือการ save น้องให้น้องไป relax นั่นแหละดีแล้ว ให้น้องไปพักผ่อน
เอาก็บอกให้มา18เดี๋ยวเขาก็เซ็นไปได้ว่า
เกต81
ท่านนี่กับท่านในห้องก็ได้
อืม
เองจ้า
โอ้
เองมาค่ะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบายครับ
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณวันนี้พี่ตังที่แต่งหน้าให้หนูนะ
แต่แบบ
สวยมาก
กดดันมากแม่
ไม่เป็นไรพี่
กดดันมาครับกลัวไม่สวย
ขอบคุณพี่ตอนขอบคุณพี่หลิวด้วยนะคะที่ทำผมให้
อย่างเนี้ย
ทำผมให้หนูแบบ28
3 วันได้เจอกันคิดถึงนะ โทรหาบ้าง
โอเคพี่ตัง
ไม่ว่าจะไม่สนุกเด้อ
จะไม่เจอกัน3 วัน
เที่ยวเผื่อเลยเด้อ
โอเค เอาของฝากอะไรทักมา
โอเค
ฝากให้
เอาน้ำทะเลมาฝากด้วย
โอ๊ยไม่ได้ไปทะเล
ไปไหนนี่
ไม่รู้
อ๋อโอเค
เจ้าตัวหนูสิ
เจอไพ่หนูแล้วเรารอดูพี่รอดูไลฟ์สดนะ
โอเคค่ะ
โอเคครับบ๊ายบาย
เขาจะกินข้าวปลาเขาไปทะเลหาเบ้า
เรื่องอยู่นี่มีกล้วยบ่
ไปรถแล้วไปรถแล้วบ๊ายบายน้องกลับแล้วเมาของเมาของแม่สวัสดีครับขอบคุณสวัสดีครับเต้ยเต้ยไปเอากระเป๋าครับได้ไปเอาของพ่อนี่ไงพ่อเต้ยเต้ย
พ่อธีรพงศ์ฝากให้ช่วยไหมพ่อธีรพงศ์ฝากให้
ขอบคุณ
ของน้องตังแม่แหม่มโอนให้นะ
ครับขอบคุณนะครับขอบคุณครับขอบคุณทุกคนครับแม่ติ๋มสวัสดีครับเที่ยวเผื่อด้วยนะแม่
แม่ไม่ได้ไปมินิบอกไปอีกสองเรื่องเวลา
อ๋อแม่หนูรอดูไลฟ์สดเด้อพี่เตยเอาเสื้อผ้ายังพี่เตยเอาเสื้อผ้ายังพี่เตยวันนี้จะบอกอะไร
ขอบคุณพ่อธีรพงศ์นะคะ ที่มอบมาลัยให้100 บาท
ขอบคุณได้ครับฝากถึงตังค์ด้วยขอบคุณนะครับเดี๋ยวแม่แหม่มโอนมาให้ขอบคุณครับเร็วๆจะรอที่เดิมนะ เดี๋ยวรอก็ได้เสร็จยัง
เสร็จแล้ว
เอาเสื้อผ้ายัง
ของอยู่นู่นเดี๋ยวไปเอาเสื้อผ้าอยู่นู่น
โอเค เราไปวัดบางปิ้งกันต่อนะครับไปนอนพักบางปิ้งอยู่3 วันนะครับผม
คนอย่างเขา
เอาเสื้อผ้ายัง
คนอย่างแบบว่า
ได้เสื้อผ้ายัง
เดี๋ยวเสื้อผ้าก่อน
ไปเอาเลยเดี๋ยวรอ
เราจะบอกว่า
แก
เราจะบอกว่าไม่เราจะบอกว่าไอดินใช่ไหมคนอะไรไม่รู้ฟ้อนอยู่ชั้น3ยังได้ตีบตั้งบักหลายแหม่ตาสาวอีหลีแล้วเราจะไปตัดผมแล้วเราจะฟ้อน
ไอแพงมัน แก น้องไอแพงบอกว่าอะไรรู้ไหมเจ๊เตยไอแพงบอกว่าเอ้ยเดี๋ยวค่อยคุยดีกว่า
เดี๋ยวค่อยคุย
นางบอกว่านางเสียใจที่เราไม่ได้ไปด้วยเราติดงาน
เราติดงาน
วันนี้ก็มืดๆหน่อยนะครับเพราะว่าเปิดแฟลชไม่เป็นแล้ว เปิดแฟลชไม่เป็นถ่ายคลิปแล้วเปิดแฟลชไม่เป็นอ่ะ
ถ่ายที่มันเปิดแฟลชไม่ได้
หรอ มาปิดคลิปให้หน่อยเร็ว
โอเคค่ะ คลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้สำหรับช่องนี้
ช่องไหน
ช่อง <laughs> พี่ตังศิลวิทย์นะคะ ลำเพลิน OFFiCIAL นะคะ
ฝากติดตามน้องเนเน่ด้วยนะครับพักแรม3 วันเนาะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย